สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องจ้า ถึงมาหอดเมื่อกี้นี่ มาหอดกระแดดเปียงเปียงคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องทั้ง ทั้งบ้านหยังนี่คุณพ่อคุณพ่อ บ้านหยังก่อน
บ้านหนองหญ้าปล้อง
บ้านหนองหญ้าปล้องค่ะ อำเภอ โคกโพชัยค่ะ
โอ้ใช่
ค่ะ เมื่อนี้พบกับทีมงานของเฮาได้เด้อพี่น้องทางหนองหญ้าปล้องอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น ลานปูนอย่างดีจ้ะพี่น้องนี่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 
เบิ่งเอาไปใต้ที่หรอ
ค่ะ
แล้วไป
สถานที่
ไปแล้วน้ำมาวัด
จ้าพ่อ พ่อไปธุระอยู่ค่ะ สถานที่เฮากะ บ่กว้างบ่แคบปานใดเนาะค่ะกับพ่อพ่อถูๆไถๆได้อยู่ แต่ว่าเวเวทีเฮาก็สิอยู่ครึ่งสนามพุ่น
ที่ที่แล้วตั้งยังที่เพราะว่าอันไหนคุณเพราะว่า
จ้า
เห็นกรรมการเขาบอกว่า
ทีมงานเฮากะมาถึงบ่ทันหลายปานใดทีมเวทีเพิ่นเพราะว่ารถเพิ่นเพิ่นเสียเนาะไปซ่อมรถอยู่ ทีมอ่ารถบัสลูกเต้าแดนเซอร์ก็ไปทอดผ้าป่ากับบอสอยู่ ตอนนี้น่าจะถวายแล้วกำลังก็เดินทางคือกันล่ะค่ะตามกันมาทยอยกันมาแม่หนุ่ยบ่ได้ไปจ้อย แม่หนุ่ยไปส่งพ่อไว้ทอดผ้าป่ากับบอส แล้วก็ พ่อกับบอสก็สิไปงาน ไปงานพ่อใหญ่ต่อเนาะงานแม่ใหญ่ต่อ หลังจากที่ทอดผ้าป่าแล้ว ค่อยสิตามมาที่หลัง แม่หนุ่ยล่วงหน้ามาก่อนเพราะว่าต้องมา standby เรื่องการอยู่การกินอาหารการกิน ให้ทีมงานเฮา บุญก็บ่ได้ไปนำเพิ่นดอกพี่น้องเลยแต่ยกมือใส่หัวเอาสาธุ อืม คือได้ยินข่าวว่าได้ยอดห้าแสนกว่าพุ่น ผ้าป่าวัดโนนอมแก้ว สถานที่ตอนนี้ เวทีเพิ่นก็บ่ทันมาเนาะ แดดจ้ะพี่น้องแดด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 แจ้แดดแจ้ง บรรยากาศตอนนี้ คุณพ่อตาคุณยายเพิ่นก็มานั่งรอเต็ม สวัสดีค่ะ มานั่งถามหมอลำบ่จ้า
มาล้างเฮ็ดเวทีเนี่ย
หมอลำเพิ่นบ่ลำกลางเว้นดอกแม่เพิ่นลำกลางคืน
กลางเวทีก็อยากเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้
อันเวทีอีกจักหน่อยก็มาดอกเพราะว่ารถเพิ่นพัง อ่าเพิ่นก็เลยอันต้องซ่าแหน่จักหน่อย
ได้ไปติดถอยให้ละรถเนี่ย
จ้า เพราะว่าอันถ้าเพิ่นมาเวทีเพิ่นมานี่ก็ต้องเคลียร์ออกเบิดล่ะ มันค่ำแล้ว มันค่ำแล้วเพิ่นก็ต้องเร่งเฮ็ดเวทีจักหน่อย พ่อไปทอดผ้าป่าอยู่บ้านแพงอยู่กับบอด ทอดผ้าป่าแล้วก็สิไปเผาพ่อใหญ่หลอดต่อค่ะ
เอาสิมาได้มาคนละเนี่ย
มาค่ะมา
โอ้ไม่รอสิเผามื้อนี้
จ้า ไปอ่าส่งสการพ่อใหญ่ก่อนค่อยสิมา ค่ะ
โอ้ได้ซื้อสิเลขของเราอยู่ดี
โอ้แสดงว่าแม่หมานตัวสั่น
ซื้อเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแม่
อืม ได้หลายบ่ละแม่
ยี่สิบบาท
โอ้ได้ปนบ่อยู่ <laughs> ได้บ่ทูปนอยู่ มาอยู่แต่ว่ากะสิพุ่นละค่ำๆพุ่นละฮอดค่ำๆพุ่นละ แดดร้อนเนาะแม่เนาะ ออกมานั่งเล่นน้ำหอมน้ำเงานี่
เขาบอกเนาะเนี่ยมันจังซั่นน่ะ
หานั่งน้ำหอมน้ำเงาพี่ล่ะ คุณอันแม่เรามานั่งถาหมอลำหรือมานั่งถาเบิ่งเพิ่นตั้งเวทีค่ะ จักหน่อยเฮาก็ค่อยมาฮอดดอกเขาเริ่มทยอยทยอยมาแล้ว บ้านน้องยาป้อง น้องยาป้องโคกโพชัยเด้อพี่น้องเด้อ มามามาแรงมา มาเตยเสด็จสอดแจ้งจางปางน้ำกัน เพิ่นเป็นบุญหยังพอ
ฉลอง
ฉลองศาลาการประเรียนบ่ อ๋อ เป็น งานฉลองศาลาการประเรียนนะพี่น้อง ศาลาฉลองศาลาการประเรียนเพิ่นสร้างเสร็จแล้ว
นั่นแหละเขากำลังเขา กรรมการเขากำลังไล่ให้เขาออกเขาหยังออกให้กว้าง
จ้าเพราะว่าคนเบิ่งสิได้เบิ่งอัน
แม่น
ได้เก็บบัตรบ่คะเนี่ย
บ่บ่บ่มีเด็ก
ฟรีบ่
ที่มีเด็กพวกกรรมการเขาประมูล
อ๋อ
ตั้งเก็บหลังคาเขานะ
อ๋อ ค่ะแม่ค้าเนาะ
อืม
งานฟรีพี่น้องมามามาบ่ได้เสียจักบาทเตรียมแต่เงินมาซื้อขนมข้าวต้ม ค่าบัตรบ่ได้เสีย
อืม มีทหารบัตรรางวัลนั่นล่ะ
จ้า
มีทหารบัตรรางวัล
เอาเพิ่นขายบัตรแข็งบ่ค่ะ
เออบัตรแข็งรางวัลก็มีรางวัลอย่าง
อ๋อจ้ะได้ล้อมสังกะสีบ่พอ
บ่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 
อ๋อจ้ะบ่ได้ล้อมพี่น้องมามา เตรียมเงินมาซื้อแต่ขนมเด้อ
เออคือพวงมาลัย
อืม <laughs> เตรียมแต่เงินมาซื้อขนมกับอ่าให้ติปพระเอกนางเอกเพิ่นตลกน้ำแน่ก็ได้ดอก
เออ มือประหยัดแฟนคลับไม่ใช่แหลมหลายคน
จ้ะ
พี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเจ้าว่าเขาไม่ใช่นั่นเด้อไม่ใช่รอด
ไปบ่ได้แล้วไปแล้วผู้ใดสิได้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินมีแต่พ่อใหญ่ไปจ้ะ
ไม่ใช่แหลมไปเดียว
จ้า ก็อนุโมทนาบุญน้ำพีน้ำนองเขานะคะที่สมทบผู้
แม่นุ่ย
บุญ สร้างอ่า
แม่นุ่ยที่เราลงเฟซ ผู้
หอไตบ่
ผู้สาวพญาแหลม
วัดโนนอมแก้วของเฮาได้ยอดหาแสนกว่าพุ่นพี่น้อง อนุโมทนาบุญนำให้พี่น้องร่ำรวยสวยงามสุขผู้สุขคน ทำบุญแล้วมาแลงกันกะ มามา เต้ยเสดิร์ดนำกัน วัดบ้านหนองหญ้าปล้อง ตอนนี้รถเฮากับบ่ทันมาเนาะค่ะ มารถประดับคันเดียวเพึ่งฮอด ลานปูนอย่างดี แต่ว่า ตอนนี้ย่างบ่ได้ดอกแดดร้อนแห้งจ้ะ แม่หนุ่ยก็ทายอยู่แต่นำฮ่มวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็นั่งมาถานั่งเบิ่ง ถ้าเบิ่งหมอลำบ่ได้เบิ่งหมอลำก็เบิ่งตั้งเวทีก็เอาแล้วว่า นั่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มไผจุ่มมัน อากาศร้อนจั่งใดกะ เขาห่มเขาเงาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเสี่ยงอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยง แดดซุมื้อนี้มันแดดบ่ปลอดภัย ได้เบิ่งข่าวอยู่ซุมื้อซุเว็น อิหยังก่อย ฮีทสโตรกเพิ่นบ่ บ้านเฮาก็สิว่าลมแดดตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งก่อน
คณะกรรมการเพิ่นก็กำลังเคลียร์สถานที่ให้มันกว้างๆขยับขยายเอากัน สถานที่ก็บ่ค่อยกว้างปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official ด้วยจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุภูสุขคนสบายดีค่ะ